หน้าตามันก็สิเป็นจั่งซี้ครับผม อันนี้เป็นพัดลมหรือตัวดูด ลูกปืนที่ปัญหาคือลูกนี้ครับ ครับผม เครื่องดูดฝุ่น LG ครับผม อาการนี้เกิดจากอีหยังครับ มาเบิ่งนำกันครับ ดังแล้วก็สั่นแฮงครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันแก้ไปนำกันครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันเกิดจากอีหยัง บ่รู้ว่ามันสิซ่อมได้บ่มันสิแก้ได้บ่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง ถอดออกมาก็สิเป็นจั่งซี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันเกิดอิหยังขึ้น หน้าตามันก็สิเป็นจั่งซี้ครับผม อันนี้เป็นพัดลมหรือตัวดูดฝุ่น ของเครื่องดูดฝุ่นครับผม จะมีลักษณะเป็นจั่งซี้ครับ ผมคิดว่าอาการนี้เกิดจากลูกปืนแน่นอน เพราะฉะนั้นเบิ่งแล้วบ่มีทางอื่นครับ นอกจากถอดออกแล้วก็เอาลูกปืนมาเช็ค ซึ่งการถอดกะวุ่นวายยุ่งยากพอสมควรครับผม ก็คือตัวครอบตัวนี้ผมต้องเอาตัวครอบตัวนี้ออกนะครับ นี่เห็นพัดลมนะครับข้างในเนี่ย ที่เป็นพัดลมเป็นใบพัด ซึ่งจากการหมุนดูหมุนเบิ้งก็คือมันฝืดๆฟันธงเลยว่าอาการนี้เกิดจากพัดลมแน่นอนครับผม สามารถถอดได้ครับ แต่ว่าอาจสิยากจักหน่อย เดี๋ยวมาถอดไปนำกันครับ ก็คือฝาสุดฝานี่ออกสะก่อนแล้วก็ถึงสิถอดพวกใบพัดอิหยังหมู่นี้ออกมาได้เดี๋ยวก็จังสิมาเบิ่งลูกปืน ซึ่งมันอยู่ข้างในได้ครับ ครับ ผมก็สิเริ่มโดยการตรงที่เขาย่ำนี่ครับ จะมีห้อยเขาย่ำนี่มีหลายจุด ผมก็สิกระเทาะออกก่อนจากนั้นผมก็สิค่อยๆสกัดออกครับ อ่า ออกมาแล้วครับ ก็จะเป็นจั่งซี้ครับ ขย้านลืมย้านผิดเฮ็ดเครื่องหมายไว้ครับผม อันนี้เป็นลังถ่านครับ ถอดออกก่อน ครับ ก็เนื่องจากผมสิซ่อมเพื่อใช้งานในบ้านใช้งานเฝ้าใช้นะครับ เพราะฉะนั้นผมสิเฝ้าเฮ็ด โดยเคสนี้ผมสิบ่ถอดใบพัดนะครับ ผมสิรื้อเลยโดยการขันน็อตหมู่นี้ออกเลยครับ ซึ่งเหตุผลที่เฮ็ดลักษณะนี้ก็เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับตอนถอดเนาะ ถ้าใบพัดตัวนี้มันถอดยากเราบ่ถอดก็ได้ครับ เดี๋ยวก็เคสนี้เป็นเคสเร่งด่วนครับผม ต้องรีบซ่อมรีบใช้ครับผมเฮียนหกแฮงเห็นไหมเป็นจั่งซี้ครับ นี่สิเป็นใบพัด ลูกปืนลูกนี้ลื่นดีอยู่ครับ ตัวที่มีปัญหาคือตัวนี้ครับผม ลูกปืนที่ปัญหาคือลูกนี้ครับ หมุนฝืดๆครับผม ก็สิล่อลื่นโดยนี้เลยครับ น้ำยาเนกประสงค์ ฉีดเข้าไปครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ครับผม ทิ้งไว้จักคราวผมก็สิหมุน หมุนเบิ่งครับ จักหน่อยครับ
ไปดิว่ามันมาไปถาม
ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ การล่อลื่น อันนี้ก็ลื่นแล้วครับ สาเหตุหนึ่งที่ผมบ่รื้อ บ่ถอดพัดลมตัวนี้ออกก็เนื่องจากว่า ถึงถอดออกมา เวลาล่อลื่นก็ต้องล่อลื่น ฝั่งนี้คือเก่าเพราะว่าฝั่งล่อลื่นมันสิล่อลื่นในฝั่งนี้ครับ ถ้าบ่ถอดออกมาจากถ้วย ลูกปืนลูกนี้มันก็สิอยู่ลักษณะนี้ไหมครับ ก็คือมันสิล่อลื่นฝั่งนี้บ่ได้ ต้องล่อลื่นฝั่งนี้ก็คือตัวนี้เขาสิเห็นตลับลูกปืนครับ นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ผม บ่ถอดชุดใบพัดนี้ออกหรือว่าสิถอดก็บ่ยากครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ยกออกมาแล้วก็ เอามา สมบำรุงก็ได้คือกันครับผม แต่นี่ผมเห็นว่า เฮ็ดจั่งซี้ก็สามารถล่อลื่นได้นะครับ ผมก็เลยบ่ถอด ตามนี้ครับผม จากนี้ผมก็สิประกอบแล้วครับ จากนี้ผมก็สิประกอบครับผม ขอนยางครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ อ่ะทดสอบเบิ่งครับ ครับ ก็ถือว่าดีขึ้นมาระดับหนึ่งก่อนหน้านี้มันสิสั่นแฮงครับเสียงดังแฮงเลย อันนี้ก็แก้ปัญหาจากก่อนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตามที่เบิ่งแล้ว เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ คงต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนลูกปืนใหม่ นะครับ
ตัวนี้ก็น่าจะใช้งานได้อีกระยะหนึ่งครับผม เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้างานนี้เป็นการซ่อมเร่งด่วนครับผม ก็จะใช้งานเนาะ สำหรับการแก้ไขนี่ก็หวังว่ามันสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับเนาะ หลายคนก็เข้ามาเบิ่งก็อยากหาที่เครื่องอยู่บ้านมีปัญหา มีอาการลักษณะนี้หรือว่าใกล้เคียงกว่านี้ หรือว่าอยากถอดอยากรื้อเบิ่งจังซี่ครับ ก็ตามที่คลิปเฮ็ดให้เบิ่งไปแล้ว สามารถเฮ็ดได้ซ่อมได้ด้วยตัวเองครับผมเบิ่งคลิปแล้วก็สามารถนำไปเฮ็ดได้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ